วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ดองกันนะคะ ใส่ซอสไปก่อนเลย สูตรของเราไม่เหมือนใคร อ่ะอีกหน่อย ตอกไข่นะคะ
อืมมันจะแตกไหมวะ
เฮ้ยมัน มันดีอยู่
มันจะแตกไหมวะ
ไม่แต่เธอแบบชำนาญการพิเศษ
ชิบหาย
วางแล้วเราก็เอาช้อนตัก
ได้เหรอ
ได้
มันติดสีขาวมันติดไข่ขาวได้อยู่เหรอวะ
นิดนึงไม่เป็นไรไปไปเลย
เยี่ยท
ใส่ซอส ไม่ออกดีมากไม่เป็นไร
ำเออมันให้แตกนั่นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่เราต้องลองลอง
มันเค็ม
ต้องลองชิม
พี่ว่าเขาดองน้ำปลาเนี่ยอร่อย
ดีไหม มันมีคนที่ดองน้ำปลาด้วย แล้วมันมีซอสที่ที่อร่อย
อันนี้มันจะเป็นซอสแบบ
อืมอืมอืม
มันมีซอสที่อร่อยอ่ะ ซอสชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
มันอยู่ที่ซอสด้วยอันนี้ซอสโชยุแบบธรรมดา
ไข่เราอยู่ไหนอะ
<laughs> โมโหเลย
แต่ก็โอเคนะ
มาค่ะ
เผ็ดเปรี้ยวกว่านี้พี่ว่า
นะจะจะเติมไหม
เผ็ด